ลุกมือคอนะจะบอกให้ชนก็ชนนะ
ยิงไม่โดน
โดนไอ้เหี้ยกูลากเป้าเต็มเต็มโดนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูลากเต็มแต่มันยิงไม่โดนคือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เดียว
เดี๋ยวอุ้ยสุกี้สี่ทิศสุกี้สี่ทิศ
ฟุกสูงไปฟุกระวังหล่นลงมายืนไม่ทันนะเว้ย
ตัดแล้ว
ไอ้เชี่ยพี่รักขอยืนตรงนั้นพี่
นะ
พี่รักขอยืนตรงนั้น พี่รัก กูขอยืนตรงนั้น
เนี่ย
นั่นน่ะตรงที่มึงยืนอ่ะพี่มึงมา
ไม่มีใครตัด สุกี้เหรอ
พี่เนี่ยยิงเนี่ยให้พี่เนี่ยยิงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องตัดกันเองเว้ย
เขา ลุกมือคอนะจะบอกให้ชนก็ชนนะ
ยิงไม่โดน
โดนไอ้เหี้ยกูลากเป้าเต็มเต็มโดนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูลากเต็มแต่มันยิงไม่โดนคือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เดียว
สติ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 
ขวาเรา
ขา ขาเหี้ยอะไร
มีขวาเรามีแอบอยู่นะซ้าย
แล้วเขายิงกับใครอ่ะเกตอ่ะ
เจอไฮเปอร์ไฮเปอร์
ไฮเปอร์ไฮเปอร์
ให้เก็บแล้วไอ้สัตว์เอาไง ให้เก็บแล้ว
ยิงอีกยิงอีก
ไอ้เหี้ยโป๊กปังไอ้โป๊กปัง
ไม่ได้นะกับเขาเสือได้ได้กันไหม
โอพียังแอบอยู่นะ
ผมเล่นไม้ซ้ำนะ
โอพีเราเข้าทีหลังเลย
ใครอะหลบเบสวะ
ปล่อยไปปล่อยเขาไปปล่อย
เก็บอีกแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งเลย
เก็บอีกแล้ว
มังกรฟ้าดูด้วยนะครับว่าใครถือปืน
เขาเก็บแล้วนะตรงเนี้ยกูยิงไป2 เม็ด 3 เม็ดแล้วนะไอ้
ไม่โดนเลยเหรอ
โดนเขาเก็บอีกน่ะ
มีปืน
เขาควักแล้วนะเขาควักแล้วนะเขา
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ยิงอีกยิงปืนอย่าเพิ่งพี่ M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  G M G ของปืนนะ
ยังเขาจะเก็บจะเสร็จแล้วนะ
พี่ยิงต้องยิงต้องชนว่ะกูขัดเอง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 
ปืนได้ปืน พี่เนียนพี่เนียนดีกว่าพี่เนียนดีกว่าอย่าเพิ่งชนเขาอย่าเพิ่งชน
พี่เนียพี่อย่าเขพี่
ไอ้เหี้ยกูเย่งเล็งกู
ระวังมังกรฟ้าระวังมังกรฟ้าระวังมังกรฟ้า
เฮ้ยเหี้ยอะไรกูล็อกเต็มข้อแล้ว มึงเดี๋ยวกูอ่ะเดี๋ยวกูให้มึงดู recap วันนี้ ไอ้สัตว์ กูล็อกเต็มหัวเลย
หา OP นี่ OP อยู่ไหนวะ เขานิ่งมากเลยใช่ไหม
ในป่องในป่อง
อยู่กล่อง
ในกระป๋อง
KS ดัน
มันมีอะไร
เฮ้ย
ดัน
อยู่ใน
เขาจะดันเดี๋ยวนะ
ก่อนฟ้าดันสวนพี่ฟุกยังไง พี่ฟุก
ถอยไหมถอยไหมถอยไหม
ใจเย็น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 ก่อนใจเย็นก่อน
โนเนียขึ้นมา
ปิดที่อ่ะ
แม็กโดน แม็กโดนแม็กโดน
พี่ฟุก
ขึ้นก่อนพี่เนียขึ้นก่อนพี่เนียขึ้นก่อนขึ้นมารับเรามารับเนี่ยเฉย
อยู่ตรงกลางครับปืนหน้าหลังเลยนะเอาไง
นี่พี่ใจเย็นใจเย็น
ฉีกไปฝั่งตรงข้ามเปล่าวิ่งทะลุไปฝั่งตรงข้ามเลยนู่นเลยปะล่ะ
เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยกูโดน
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวก็ตก ไอ้พี่เปิดปืน
ตัวปืนตัวปืนตายตัวปืนตาย
ทำร้อยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเสือกเลงข้างนู้น
วิทย์เพื่อนก่อนวิทย์
เออ
ได้เขาคนหนึ่งทุกคนหนึ่ง
ตายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่คิดได้ไอ้สัตว์เสือกระแวง